บาปบุญเป็นคำที่คุ้นเคย เรามักจะได้ฟังในชีวิตประจำวันของเราอยู่บ่อยๆ คำว่าบุญหมายถึง เครื่องชำระสันดาน ความดี กุศล ความสุข ความประพฤติชอบ ทางกายวาจาและใจ กุศลธรรม คำว่าบาปหมายถึง ชั่วร้าย ความชั่วร้าย กรรมชั่ว กรรมลามกอกุศล กรรมที่ส่งผลให้ถึงความเดือดร้อน สภาพที่ทำให้ถึงคติอันชั่ว สิ่งที่ทำให้จิตใจตกสู่ที่ชั่ว คือทำให้เลวลงให้เสื่อมลง วันนี้ธรรมนำทางชาแนล จะขอนำเรื่องราว เกี่ยวกับวิธีตรวจสอบบัญชีบุญ บัญชีบาป โดยเรียบเรียงจากพระธรรมเทศนา พระภาวนาวิริยคุณ หลวงพ่อทัตตชีโว เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติ ปฏิบัติให้กับท่านสาธุชนที่สนใจต่อไปครับ ในปัจจุบันนี้ต้องถือว่าธุรกิจธนาคาร เป็นกิจการที่มีการขาดทุน หรือว่าล้มละลายได้ยาก เนื่องจากเป็นกิจการที่มีความละเอียด รอบคอบ เข้มงวดกวดขัน พยายามทุกวิถีทาง ที่จะคำนวณให้ได้ว่า แต่ละวินาทีที่ผ่านไป บัญชีรายรับ บัญชีรายจ่าย เป็นอย่างไร มีความผิดพลาด มีการรั่วไหลตรงไหนบ้าง แม้ที่สุด ขณะที่กิจการกำลังได้กำไรอยู่ เขาก็พยายามติดตามดูว่า ทำไมถึงได้กำไร และมีทางใดบ้าง ที่จะทำให้ได้กำไรมากยิ่งขึ้นไปอีก ชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน ถ้าจะไม่ให้เกิดความผิดพลาดแล้ว ต้องหมั่นตรวจสอบบัญชีบุญ บัญชีบาปให้ได้ทุกวันทีเดียว เพราะว่าบาปอันเกิดจากอำนาจกิเลสที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน เมื่อทำมากเข้า บาปก็จะสะสม เมื่อบาปสะสมมากเข้า อาจจะทำให้บุคคลนั้น พบกับความวิบัติได้ในพริบตา ยกตัวอย่าง บางคนทั้งๆที่มีสุขภาพแข็งแรง อย่างกับช้างสาร พอก่อบาปมากๆเข้า จนกระทั่งบาปท่วมตัว ทำให้ล้มทั้งยืน กลายเป็นอัมพาตนอนอยู่ตรงนั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่หมั่นเช็ค ไม่หมั่นตรวจสอบบัญชีบาป เดี๋ยวชีวิตจะล้มละลายเอาง่ายๆ บัญชีบุญก็เหมือนกัน ความดีที่ทำอยู่ทุกวัน ได้เพิ่มบุญขึ้นมาทุกๆวัน ต้องหมั่นตรวจสอบว่า ทำอย่างไร เราถึงจะได้บุญมากกว่าเดิม เช่นปีนี้ได้บุญมากกว่าปีที่แล้ว ก็ต้องหาสาเหตุให้พบว่าเป็นเพราะอะไร ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวปีหน้าเกิดจับพลัดจับผลู ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ โอกาสที่จะสร้างบุญให้ได้มากขึ้นไปอีก ก็เลยหมดไป วิธีตรวจสอบบัญชีบุญ บัญชีบาป ตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว หลวงพ่อเตือนพวกเราอยู่เสมอว่า วิธีตรวจสอบบัญชีบุญ บัญชีบาปนั้น สามารถทำได้ง่ายๆ คือตอนเช้า ออกจากบ้านไปทำงาน เย็นกลับมาบ้าน กินข้าวกินปลา อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งรีบเข้านอน สวดมนต์สักจบหนึ่ง หรือทำวัดเย็นสักจบหนึ่งเสียก่อน แล้วนั่งสมาธิไม่ต้องมากหรอก ขอแค่หนึ่งเมื่อยก็พอ เมื่อนั่งสมาธิจนกระทั่งใจใสดีแล้ว ก็มาตรวจสอบดูว่า ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เราเผลอไปทำบาปอะไรมาบ้าง ศีลห้ารักษาได้ครบไหม ถ้าไม่ครบ ขาดข้อใดไปบ้าง บุญทานที่ทำเป็นอย่างไร ทำได้รอบคอบรัดกุมดีไหม ได้กรวดน้ำกรวดท่าบ้างหรือไม่ ได้อบรมลูกน้อง อบรมลูกหลานบ้างไหม คนที่อยู่ใกล้ชิด มีโอกาสได้สร้างบุญอะไรกับเขาบ้าง และวันนี้ เราอารมณ์เสียไปกี่ครั้ง เมื่อพบแล้ว ก็หาทางแก้ไขเสียก่อน แล้วค่อยนอน ตื่นเช้าขึ้นมา ก็หาโอกาสทำบุญทำทาน ก่อนออกจากบ้าน ตั้งใจรักษาศีลให้ดี สร้างบุญกันไปอย่างนี้ทุกวัน ถึงกับสรุปเอาไว้ให้ด้วย ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วว่า เช้าใดยังไม่ได้ทำทาน เช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าว วันใดยังไม่ได้ตั้งใจรักษาศีล วันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้าน คืนใดยังไม่ได้สวดมนต์ ยังไม่ได้นั่งสมาธิ คืนนั้นอย่าเพิ่งนอน วันนี้ขอถือโอกาส ยกเอาคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสกับพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ที่มาประชุมกัน ก่อนจะแยกย้ายไปประกาศพระศาสนามาเป็นแม่บท เพื่อให้พวกเราสามารถตรวจสอบตัวเองได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และจะได้ปิดงบบัญชีบุญ บัญชีบาป กันอย่างถูกต้อง หนึ่ง อนุปวาโท ไม่ว่าร้ายใคร สำรวจดูว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้เอาปากไปเป็นหอก เป็นดาบ ไปเชือดไปเฉือน ไปทิ่มไปแทง ไปทำกับใครเดือดร้อนบ้างไหม ถ้าพบว่ามี รีบไปขอโทษเขาเสีย จะได้ปิดบัญชีลงง่ายๆ อย่าให้ได้ต้องคาราคาซังข้ามปี หรือว่าข้ามภพข้ามชาติไปเลย เคยมีเรื่องขุ่นเคืองกับใคร ก็อโหสิกรรมไปให้หมด ยังไม่พอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังทรงสอนเอาไว้อีกว่า คนเราถ้าจะให้มีวาจาสิทธิ์ ต้องเป็นคนที่ทำอย่างไรพูดอย่างนั้น พูดอย่างไรทำอย่างนั้น ลองสำรวจตัวเองดูว่า หนึ่งปีที่ผ่านมา เราได้ทำอย่างนี้หรือไม่ สอง อนุปคาโต ไม่ทำร้ายใคร ปัจจุบันพวกเราเข้าวัดกันแล้ว คงไม่ทำร้ายใครหรอก แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมา ก่อนจะเข้าวัด ไปดูให้ดีว่า เคยไปทำร้ายอะไรใครเอาไว้บ้าง ไม่ว่าจะทำร้ายร่างกาย ทำร้ายทรัพย์สิน ทำลายเกียรติยศ ทำลายชื่อเสียงก็ตาม แม้ที่สุด เคยเบี้ยวหนี้เบี้ยวสินใครไว้ รีบเอาไปคืนเขาให้หมด แต่ว่าถ้าตอนนี้ยังไม่มีเงินจริงๆ ก็ไม่เป็นไร ไปให้เขาเห็นหน้าสักหน่อย แล้วขอผ่อนผันให้เขารู้ว่า เราไม่ได้เบี้ยวนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีจริงๆ สาม ปาติโมกเขจะสังวโร ความสำรวมในศีลและมารยาท ตรงนี้อยากจะชี้ให้ดูง่ายๆ ไม่อย่างนั้นพวกเราอาจจะไม่เข้าใจถึงความสำคัญเรื่องมารยาท ยกตัวอย่าง บางคนเวลาทำงาน ใครๆก็อยากจะร่วมงานด้วย เพราะรู้ว่าเขาเป็นคนทำงานเก่ง แต่พอทำงานเสร็จ เวลาจะกินข้าวร่วมกัน ไม่มีใครอยากจะกินด้วย บอกว่ากินข้าวกับตาคนนี้ ไม่อร่อยเลย เพราะแกเคี้ยวเสียงดังจับๆ มีความรู้สึกเหมือนอย่างกับว่า หลุดเข้าไปในคอกหมูอย่างนั้นแหละ คนที่กินข้าวเสียงดังจับๆนี้ ถึงแม้จะไม่ผิดศีล แต่ว่าไม่มีใครอยากจะกินข้าวด้วย และตัวเขาเองก็เก็บเอาไปน้อยใจ ว่าคนอื่นเป็นคนเอาเปรียบ เป็นคนเห็นแก่ได้ ที่งานเรียกมาช่วยทำ ที่กินละไม่เคยมาเชิญเลย คราวหน้าไม่มาร่วมงานกับพวกนี้อีกแล้ว คนเราที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในที่ทำงาน หรือแม้แต่สามีภรรยา พี่ๆน้องๆก็เหมือนกัน มักไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เป็นเรื่องของการไร้มารยาทเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น ไปสำรวจตรวจสอบเรื่องกิริยามารยาทให้ดี สี่ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง รู้จักประมาณในการบริโภค เรื่องการใช้จ่ายก็เหมือนกัน ถ้าเกินกำลังทรัพย์ เกินฐานะ ก็จะทำให้เป็นหนี้เป็นสินได้ ไปสำรวจตรวจสอบให้ดีว่า เรากินไม่เป็น กินล้างกินผลาญ กินจุกกินจิก จนกระทั่งทำให้สุขภาพเสียหรือไม่ โดยเฉพาะผู้ที่เตรียมเหล้าเอาไว้เพื่อดื่มฉลองในวันสิ้นปี หรือใครที่เคยดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำ ก็เลิกเสียทีเถอะ เพราะว่าเหล้าเป็นของที่ไม่ควรกิน กินแล้วมันจะผลาญทั้งทรัพย์ ผลาญทั้งความเป็นคนของเราหมด ห้า ปันตัญจะสยนาสนัง นอนนั่งให้เป็น ปู่ย่าตายายของเราท่านนอนเป็น คือท่านจะนอนแต่หัวค่ำ แล้วตื่นนอนเช้ามืด ก่อนนอนก็จะไหว้พระ สวดมนต์ เพื่อให้ใจสงบ นั่งสมาธิต่ออีกหน่อย แล้วสำรวจตรวจสอบตัวเอง อย่างที่กล่าวมาตั้งแต่ต้น เสร็จเรียบร้อยถึงจะเข้านอน พอถึงวันโกนวันพระ พ่อบ้านจะแยกไปนอนในห้องพระ เพื่อสำรวจตรวจสอบเรื่องมารยาทบ้าง ศีลบ้าง บุญบาปที่ตัวเองทำมาบ้าง ฝ่ายภรรยากับลูกๆ ก็จะอบรมลูกหลานให้เป็นคนดี สอนให้กราบพระ ให้สวดมนต์ ให้ภาวนา เพราะฉะนั้น ต้องนั่งนอนกันให้เป็น ยิ่งเวลาเข้าไปในที่สมาคม เมื่อใดควรนั่ง เมื่อใดควรยืน หรือควรนั่งก่อน นั่งหลัง ไปศึกษาให้ดี เพราะว่าแค่นั่งไม่เป็น บางทีอาจกลายเป็นการฉีกหน้าคนอื่นก็มี กลายเป็นไปลดเกียรติคนอื่นก็มี หรือกลายเป็นการลดเกียรติตัวเองก็มี หก อธิจิตเตจะอาโยโค ฝึกสมาธิไม่เลิกรา วัตถุประสงค์ของการฝึกสมาธินั้นมีหลายอย่าง ในเบื้องต้นฝึกเพื่อให้ใจสงบ จะได้สำรวจตรวจสอบตัวเองได้ว่า พฤติกรรมของเราตั้งแต่ต้นปี ไปกระทบกระทั่งบุคคลในทิศหกอย่างไรบ้าง แล้วรีบไปขอขมาลาโทษเสีย บาปนั้นจะได้สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้ ถ้าหากพบว่าเราวางตัวได้ดีกับท่านเหล่านั้นมาตลอด ก็จะได้ชื่นอกชื่นใจ แสดงว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา เราไม่แก่เปล่าเลย เพราะว่าการแก่ของคนเรามีอยู่สองประเภท คือหนึ่งแก่ลมแก่แดด แก่แล้วบุญบารมีไม่ได้งอกเงย ความดีอะไรก็ไม่ได้ทำ สอง แก่บุญแก่บารมี คนที่จะแก่บุญแก่บารมีได้ ทานศีลภาวนาต้องครบ แล้วการกระทบกระทั่งกับบุคคลต่างๆ อย่างที่ว่ามาแล้วต้องไม่มี เพราะฉะนั้น นับจากวันนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงวันสิ้นปี เรื่องอื่นถ้าไม่รีบร้อนนัก ก็วางไว้เสียก่อน มาสำรวจตรวจสอบข้อบกพร่องของตัวเอง ตั้งใจที่จะไม่ทำบาปอกุศลทั้งปวง ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในข้อที่ว่าให้ละชั่วทั้งหมด แล้วก็วางแผนสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปว่า เราจะทำความดีอะไรได้บ้าง ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในที่ว่าทำความดีให้ถึงพร้อม แล้วมาร่วมใจกันทำสมาธิให้ใจผ่องใส เป็นการกลั่นใจของเราให้มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในข้อที่ว่า กลั่นกลายกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อทำครบทั้งสามประการนี้ ย่อมได้ชื่อว่าทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต พอถึงวันสิ้นปี เวลาปิดงบดุล บัญชีบุญบัญชีบาปแต่ละครั้ง ก็จะพบว่ามีกำไรอย่างมากมาย คือได้บุญมหาศาลนั่นเอง ธรรมนำทางชาแนล ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาพิจารณาตริตรอง ขอให้ธรรมะนำพาชีวิตให้รุ่งเรืองและเป็นสุขตลอดไป สาธุ